มาถึงรางวัลต่อไปผมดีใจมากครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
อะไรคะคุณพี่
เพราะช่วงต่อจากนี้ผมจะได้ฟังเพลงเพราะๆอีกแล้วแหละครับบนเวทีแห่งนี้ครับ
ใช่ค่ะ เพราะรางวัลต่อไปที่เราจะทำการประกาศนะคะ คือรางวัลเพลงประกอบละครยอดเยี่ยม ซึ่งเมื่อปีที่ผ่านมานี้นะคะ แต่ละเพลงเพราะมากคุ้นหูมากปล่อยอะไรมาฮิตตลอด
เอาละฮะเดี๋ยวคุณจะเริ่มร้องเองก่อนไหมครับหรือว่ายังไง
ดิฉันมีศักยภาพในการขับร้องต่ำจริง ๆ ค่ะ เราไปที่มืออาชีพดีกว่านะคะ
5เพลงที่เข้ารอบมีเพลงไหนบ้างเตรียมฟังให้ดีครับผมเห็นเขาซ้อมก่อนหน้านี้ขนลุกไปฟังกันเลยครับ
เพลงข้างๆหัวใจจากเรือนแพ
แล้วฉันนั้นสำคัญแค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ
เพลงที่รักจากเกมร้ายเกมรัก
Oh baby เธอทำให้โลกสวยงามกว่าในวันนั้นเธอเปลี่ยนแปลงฉันมากมาย No เธอทำให้หัวใจเข้าใจความหมายคำว่ารักที่แท้เป็นเช่นไรเมื่อได้ รักเธอจึงเข้าใจคำคำนี้ Oh baby จะรักเธอไปจนตายทั้งหัวใจให้เธอไปหมดแล้วที่รักเธอคือดวงใจของฉัน จะรักเธอไปนานๆจนรักใครไม่ได้ที่รักฉันรักเธอได้ยินไหม
เพลงผิดไหมจากดอกส้มสีทอง
จะผิดไหม ถ้าใจฉัน จะรักเพียงเธอคนนี้ แม้ไม่มีทางรู้จะจบอย่างไร จะผิดไหมแค่ใจรู้เธอไรเธอคงขาดใจ เพราะทุกอย่างความรักทั้งหมด ฉันได้ใส่ เอาไว้ในมือเธอ ฉันพร้อมจะเสี่ยง
เพลงรักปาฏิหาริย์จากรักปาฏิหาริย์
ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึงครึ่งหนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน จริงๆ ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกันสักที
เพลงฉันไม่อยู่ใครจะดูแลเธอจากข้ามเวลาหารัก
ถ้าฉันไม่อยู่ แล้วใครจะดูแลเธอ อยากให้รู้เสมอ เป็นห่วงจะกว่าใครๆทั้งนั้นหากพรุ่งนี้เธอเหงาเดียวดายมือของใครจะกุมข้างกันห่วงนะเพราะเธอน่ะสำคัญเธอกับหัวใจ อยากขอดูแลอยู่ข้างกัน จนสุดลมหายใจ
ท่านผู้มีเกียรติครับคุณโตโน่เดอะสตาร์คุณพัชชา AF และคุณอาร์ม KPN
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เพลงทั้งหมดนี้นะคะคือเพลงประกอบละครที่ได้เข้าชิงนาฏราชในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมซึ่งเราได้ฟังไปแล้วนะครับก็เพราะทุกเพลงเลยนะครับ ผมอยากรู้มากแล้วครับอาร์มครับว่าใครจะได้ครับประกาศเลยดีกว่า
เหมือนกันครับโตโน่ครับ และเพลงที่ได้รับรางวัลนาฏราชได้แก่ เพลงผิดไหมนะครับขับร้องโดยคุณเจนนิเฟอร์คิมจากละครเรื่องดอกส้มสีทองครับออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทย CBC ช่อง 3 ครับ
ต้องขอขอบคุณพี่หน่องอรุโนชาพานุพันธ์นะครับที่ให้โอกาสผมแล้วก็ไว้ใจมาตลอดนะครับและขอบคุณพี่คิมเจนนิเฟอร์คิมที่ถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาอย่างยอดเยี่ยมขอบคุณคะแนนโหวตทุกคะแนนที่ให้กับเพลงนี้นะครับผมจะพยายามรักษามาตรฐานและพัฒนาต่อไปครับขอบคุณครับ